วันที่คุณพ่อลูกหนึ่งไมค์ พิรัชต์นะคะ ล่าสุดก็ต้องออกมาเคลียร์ข่าวกับสาวถึงสองคนค่ะ ทั้งสาวเทียมปอยตรีชฎานะคะ และนางเอกคู่จิ้นออมสุชาด้วยค่ะ
รูปลักษณ์ภายนอกนะครับดูโดดเด่นนะฮะหรือว่าแล้วก็
ถูกตั้งข้อสังเกตว่าภาพที่คู่จิ้นหน้าใสไมค์ พิรัชต์กับออมสุชาโพสต์ขึ้นอินสตาแกรมดูละม้ายคล้ายสถานที่เดียวกันจนหลายคนตีความว่าเป็นภาพบนเตียงนอนในห้องเดียวกันค่ะ
sport racing look เนี่ย
งานนี้คุณพ่อลูกหนึ่งก็รีบออกมาชี้แจงเป็นการด่วน ว่าเป็นภาพบนโซฟาไม่ใช่เตียงนอน โดยเป็นภาพที่ถ่ายเล่นกันในกองถ่ายหนัง ที่เขาและสาวออมแสดงร่วมกันค่ะ
ก็ค่อนข้างเป็นห่วงแล้วก็ต้องต้องฝากขอโทษออมออกสื่อด้วยแล้วกันนะเพราะว่าคือจริงๆมันก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเหตุที่ไม่มีใครตั้งใจให้เกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นแค่การโพสต์รูปน่ารักน่ารักอะไรบนบนบน อินสตาแกรม ซึ่งมันมันเป็นเหตุที่รู้เท่าไม่ถึงการอะไรเงี้ยครับผมนะฮะอันนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยรูปที่ไมค์โพสต์กับรูปที่ออมโพสต์เนี่ยเอาจริงๆแล้วมันเป็นรูปที่ไม่ได้มีอะไร แล้วก็เป็นรูปที่เป็นแค่หมาน่ารักน่ารักสองตัวอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ ผมว่าอยู่ที่คนคิดต่อให้ผมกลั่นกรองว่าผมจะโพสต์อะไรในอนาคต แต่คนที่เขาอยากจะด่ายังไงเขาก็จะด่าอยู่วันยังค่ำผมไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆครับเป็นกันเองแล้วก็
ส่วนที่มีคนตาดีเห็นหนุ่มไมค์ตามรับส่งแถมควงสาวเทียมหน้าสวยปอยตรีชฎา ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ นักร้องดังก็รีบย้ำทันทีว่าสนิทกันในฐานะเพื่อน และไม่มีโอกาสพัฒนาแน่นอนค่ะ
กับพี่ปอยเนี่ยคือสนิทกันมาค่อนข้างนานแล้วก็คือ ช่วงนี้เนี่ยก็จะคุยกับเขาเรื่องว่าไปจีนเพราะว่าเขาก็ไปจีนเหมือนกันไปเล่นหนังจีนอะไรเงี้ยผมก็จะแบบว่าเออปรึกษาเขาว่าเฮ้ยเออเราจะเข้าตลาดจีนยังไงดีอะไรเงี้ยอืมแล้วก็แบบ connection เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผมฮะ
ไม่มีอะไรกัน
ไม่มีอะไรครับผมฮะ
ขณะที่สาวปอยก็ประสานเสียงย้ำว่าความสัมพันธ์กับหนุ่มไมค์เป็นแค่เพื่อนสนิทกันเท่านั้นค่ะ แต่ที่ช่วงนี้เจอกันบ่อย ก็เพราะหนุ่มไมค์มาขอคำปรึกษาเรื่องการทำงานในประเทศจีน ในฐานะที่เธอเป็นรุ่นพี่ ที่ผ่านงานโกอินเตอร์แดนมังกรมาแล้วกว่าหนึ่งปีนั่นเองค่ะ